สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนของมิสมานะคะ เจอกันอีกแล้วกับมิสมานะคะ ซึ่งวันนี้มิสมาก็จะมาพูดในเรื่องของ which one? Everybody repeat after me. Which one? ใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเราจะยังพูดในถึงเรื่องของ which one นะคะ หรือเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าของมิสมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องของการเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งของสิ่งนั้นอยู่ใกล้ แล้วก็อยู่ไกลนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเลือกของที่จำแนกออกมาเป็นสีต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งคำถามของเรานะคะจะเริ่มต้นคำถามด้วยคำว่า which one? Everybody repeat after me again. Which one? Which one? Good job! แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของบทสนทนานะคะเด็กๆค่ะมิสเซม่านะคะอยากจะให้เด็กๆช่วยกันไปทบทวนนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับสีต่างๆ เอาเป็นว่าถ้าใครรู้แล้ว หรือว่ายังไม่รู้เราไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ
Red สีแดง Yellow สีเหลือง Orange สีส้ม Purple สีม่วง
โอเคค่ะทุกคนค่ะสีต่างๆที่มิสเซม่ายกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ เด็กๆสามารถจดจำได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆค่ะวันนี้นะคะมิสเซม่าจะมาพูดถึงเรื่องของ which one เหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาเลือกกันว่าสิ่งที่เด็กๆเลือกนะคะ จะคือสีอะไรนั่นเองนะคะ เป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการแบ่งแยกเป็นสีนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวอย่างแรกของเรานะคะมิสเซม่าจะมีของสิ่งของสองสิ่งนะคะ ตามนี้เลย แล้วมิสเซม่าก็จะถามเด็กๆว่า which one do you like? Which one do you like? คุณชอบอันไหนนะคะ ซึ่งคำถาม which one มิสเซม่าบอกไปแล้วนะคะ เป็นการถามให้เราเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะเลือกตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครเลือกอันแรกนะคะ อันแรกเป็นของสีอะไรเอ่ย สีแดง อ่า เก่งที่สุดเลย everybody ถ้าเราชอบสีแดง เราจะต้องพูดว่า I like red one.
I like red one นะคะ เราจะไม่บอกว่า I like apple ไม่เอา เพราะว่าเราถาม which one นะคะ ถาม which one ตอบ red one แต่แต่ถามว่าถ้าตอบ I like apple ได้ไหม ได้ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าเราไม่จำเป็น ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์ตัวนั้น เราสามารถพูดเป็นสีได้เลย แต่ต้องมีคำว่า one อยู่ต่อท้ายนะคะ อย่างตัวนี้เลยนะคะ I like red one. One more time. I like red one. Good job. แต่ถ้าเราไม่ชอบ apple ล่ะคะ เราไปชอบ banana เราชอบ banana ถ้าบอกว่า I like banana ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่เราอย่าลืมว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องสีนะคะ การจำแนกสีใช่ไหม เราจะเลือกสีเหลือง เราจะพูดว่ายังไงคะ อ่ะเดี๋ยวมิสมาเป็นคนถามนะ Which one do you like? Which one do you like? เด็กๆตอบให้มิสมาชื่นใจสิคะ โอเค I like yellow one. I like yellow one นะคะ ก็คือฉันชอบสีเหลืองนั่นเองนะคะ one ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการพูดเต็มประโยคเลยนะคะ I like yellow one ถาม one ตอบ one นะคะ Which one do you like? I like red one. Which one do you like? I like yellow one. โอเค โอเค so ไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างของมิสเซมาตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมิสเซมาจะเป็นคนถามอีกครั้ง แล้วให้เด็กๆเป็นคนตอบเองนะคะ Which one do you like? Which one do you like? คุณชอบอันไหนคะอ่ะเด็กๆตอบเลยค่ะ ตอบเลยตอบเลย Wow! I like orange one. I like orange one. ฉันชอบสีส้ม ฉันชอบอันสีส้มนะคะ ใช่ ถูกต้องง่ายมากๆเลยนะคะ อ่ะโอเค แต่ถ้าไม่ได้ชอบสีส้มล่ะคะ เราอยากได้อีกหนึ่งอัน เด็กๆตอบให้ชื่นใจสิคะ เย้ ก็คือ I like purple one. I like purple one. ฉันชอบอันสีม่วงนะคะ แต่ถ้าเด็กๆอยากจะตอบว่า I like orange หรือว่าจะเป็น I like grapes ได้เลยนะคะ ไม่มีผิดนะคะเด็กๆค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมิสเซมาจะเป็นคนตอบบ้างและกันให้เด็กๆเป็นคนถามมิสเซมานะคะ เวลาถามต้องถามว่า Which one do you like? Which one do you like? คุณชอบอันไหน อ่ะ เดี๋ยวมิสเซมาจะตอบแล้วนะ อ่า I like red one. I like red one. เป็นยังไงกันคะเด็กๆคะตัวอย่างที่มิดนำมาให้นะคะง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคำศัพท์ของของสิ่งนั้นนะมันคืออะไรไม่เป็นปัญหานะคะ เด็กๆสามารถบอกเป็นสีได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันสีเหมือนกัน เด็กๆจะต้องมาตอบถึงขนาดค่ะ big or small big or small ซึ่งเราจะมาพูดกันในสัปดาห์หน้า หวังว่าเด็กๆจะยังติดตามมิตรต่อไปนะคะ โอเค เด็กๆ คะมิสไม่คิดถึงเด็กๆ มากเลยนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ So today everybody, time's up and I want to say thank you for watching. Bye bye.